เห็นชิ้นกลางไหม ชิ้นกลางเนี่ยที่ผมไปดูมาเนี่ยครับมีความลึกมากๆนะครับบอกได้เลยนะครับมีความลึกมากๆของพิมพ์พระ คือผมไม่ได้ติดต่างเองนะครับเพราะอะไรแบบนี้คือต้นฉบับที่อยู่กับวัดบางขุนพรหม นะครับอยู่ที่วัดบางขุนพรหมนะครับอยู่ที่วัดเลยนะครับแบบนี้นะครับและทีนี้เอกลักษณ์ที่ผมดูนะครับผมดูว่าโครงคร่าวของพิมพ์พระเนี่ยนะครับมีความลึกชัดมากๆมีความคมนะครับมีความเด่นนะครับเด่นมากๆทั้งซุ้มเห็นไหมข้างบนเนี่ยจะเป็นซุ้มนะครับขอบสองข้างเนี่ยจะเป็นซุ้มและด้านในเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์อกครุฑนะครับซึ่งพิมพ์อกครุฑเนี่ยที่ผมดูเนี่ยครับขนาดมีคราบกุติดแน่นๆเนี่ยครับยังมีความลึกมากๆเลยนะครับ ดูองค์นี้ไว้นะ เนื้อหานะครับอันนี้คือเป็นวัดระฆังนะครับซึ่งนะครับมีพิมพ์โครงสร้างคล้ายๆกับนะครับในหนังสือตรียัมปวายด้วยนะครับบอกได้เลยนะครับผมมีอยู่ครึ่งองค์นะตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมได้มาประมาณเนี้ยนะครับแค่ครึ่งองค์เท่านั้นเองนะครับผมยังหาไม่ได้อีกเลยนะครับแบบนี้นะจริงๆมีองค์เต็มๆยุคปลายๆมีอยู่สององค์ถ้าเคยใครเคยได้ดูคลิปผมนะนะครับมีอยู่สององค์นะครับให้ดูเนื้อหาก่อนนะเพื่อนๆให้ดูเนื้อหาก่อนนะครับเนื้อหาจริงๆแล้วนะครับของพระสมเด็จโตนะครับที่ยุคประมาณนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาที่หนึกนุ่มนะครับบอกเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาได้สัมผัสเนี่ยมีความแกร่งมากๆนะแต่ถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยจะมีเหมือนความหนึกนุ่มนะครับ ซึ่งถ้าติดตามผมไว้ผมก็จะมีข้อมูลมาเนี่ยอัปเดตมาให้เพื่อนทุกวันนะครับอาจจะลงคลิปกับทุกวันนะครับเพื่อให้ดูว่าพระแท้เป็นยังไงต่อให้พิมพ์ไม่เหมือนของเซียนแต่เรารู้ว่าอัตลักษณ์เนี่ยครับเป็นแบบเนี้ยขอบข้างแน่นนะครับพิมพ์คมลึกชัดอย่างที่ผมบอกว่าที่ผมไปบางพรมมาต้องมีพิมพ์คมลึกชัดเนื้อหาหนึกนุ่มอย่างนั้นเพื่อนๆได้เจอพระแท้ที่ถึงยุคหลวงพ่อแล้วบอกอย่างนั้นเลยนะครับโดยที่พิมพ์ทรงไม่ต้องเหมือนเซียนก็ได้ไม่ต้องเหมือนพิมพ์ห้านิยมที่เขาเล่นกันแต่เราได้พิมพ์ทรงเขาเรียกว่าที่เป็นล้อพระกุก็ได้นะครับ เพราะเรื่องพิมพ์มันเป็นเรื่องของคนที่ชอบค่านิยมแต่เราต้องยกเรื่องของอัตลักษณ์เรื่องของเนื้อหาเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องแรกก่อนนะครับถ้าเรื่องแรกมานะครับเรื่องพิมพ์เนี่ยมันเป็นเรื่องรองนะครับส่วนคนจะชอบพิมพ์หลักพิมพ์ พระกุนะครับพิมพ์ตามตำรามันเป็นเรื่องของเขาแต่เนื้อหาจะต้องเป็นวาระเดียวเท่านั้นนะครับอ่านะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูขอบคุณนะครับหัวใจด้วยนะครับมียาดงยาดมอะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเอ้ยค่อนข้างที่จะบอกอธิบายฟังนะครับว่าทำไมตอนที่ผมไปวัดบางขุนพรหมเนี่ยเจออะไรบ้างนะครับเห็นไหมนะครับใครอยากรู้นะครับก็นู่นเนี่ยดอกบงดอกไม้ไอตรงไอติมว่ากันไปนะครับหัวจงหัวใจกดกันมาได้นะครับเพื่อนเนาะอันไหนที่มีเหตุผลนะครับผมก็จะบอกไปนะครับผมบอกได้เลยว่ามีประโยชน์กับแฟนคลับทุกๆคนแน่นอนนะครับคนที่ติดตามผมนะผมบอกได้เลยนะครับเจอพระหลุดพระดีนะครับและถ้าพิมพ์ทรงเหมือนของเซียนก็ไปขายเซียนได้ไปปล่อยเซียนได้เห็นไหมนะครับเพราะอะไรเนื้อหาจะเป็นเอกลักษณ์เดียวกันนะครับแต่เพียงว่าพิมพ์ทรงเนี่ยคนละพิมพ์แค่นั้นเองถูกไหมแต่ถ้าพิมพ์ไหนไม่นิยมเราเก็บมาบูชาได้ผมบอกเลยแต่เนื้อหาจะต้องเป็นวาระเดียวกันเท่านั้นนะครับเป็นแบบนั้นผมถึงบอกเลยว่าใครเป็นแฟนคลับผมติดตามผมไว้เนี่ยนะครับผมเชื่อได้เลยนะครับว่าเจอหาพระแท้พระหลุดได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าขอให้เจอสักครั้งเดียวนะครับเจอแน่นอนนะครับบอกเลยนี่ในที่ผมบอกไว้นะครับเห็นไหมนะครับ ที่ผมไปมานะครับเห็นไหมอ่า ตรงป้ายคือเปิดนี่นี่นี่ผมจะให้ดูอะไรผมจะให้ดูอะไรนี่นี่นะครับใครชอบนะครับกดแชร์กดไลค์ไปนะครับใครมีกำลังหน่อยก็สนับสนุนผมได้นะครับกดดอกมงดอกไม้ยาดมยาดมไอตรงไอติมว่ากันไปนะครับผมจะเล่าเรื่องราวต่อจากนี้ให้เพื่อนฟังว่านะครับการที่เราจะต้องไปวัดบางขุนพรหมเนี่ยไปดูอะไรไปเพื่ออะไรนะครับและเราจะรู้เลยเราจะไม่โดนพระเก๊แน่นอนนะครับเป็นแบบนั้นนะครับนี่นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ คือที่ผมไปมานะครับเป็นอย่างนี้นะครับคือเรื่องราวนะครับของอ่าพระเจดีย์อ่าครับตรงนี้นะครับคืออยู่ที่วัดบางขุนพรหมเนี่ยตรงข้ามกับกรุวัดอินทร์เลยนะนะครับที่ผมไปมาเนี่ยผมไปดูว่าเฮ้ยเขาเปิดกันเปิดช่องนี้นะครับเขาเปิดกันนะตอนที่อ่ารูปภาพนะ ผมไปดูรูปภาพมานะครับแล้วก็ไปดูว่าอ่าตอนที่อ่าเขาเปิดกุทุบตรงนี้นะครับเขาจะทุบเป็นเป็นรูไว้นะครับแล้วก็เขาก็มาเพิ่งมาปิดผนึกใหม่นะครับตรงนี้ก็จะเปิดกรุไว้นะครับแล้วก็นำพระออกมาจากเจดีย์นะครับตรงนี้นะครับซึ่งเจดีย์เนี้ยไม่ได้ใหญ่นะเพื่อนๆผมบอกเลยไม่ได้ใหญ่มากที่ดูในรูปเนี่ยนะครับถ้าใครยังไม่เคยไปนะถ้าดูในรูปเหมือนจะใหญ่ใช่ไหมแต่ที่ผมไปมาจริงๆนะครับไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเพราะอะไรคือสัก อ่าสักสี่ช่วงสี่ช่วง ของคนอ่ะหมายถึงว่าต่อความสูงนะประมาณนั้นนะครับซึ่งผมมองแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่นะครับด้านในเนี่ยนะครับจะไม่มีเขาเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่า รูเลยนะครับจะเป็นเรื่องของแบบเจดีย์ครอบลงไปเลยนะครับแล้วฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราเดินได้เดินได้ครบนะครับรอบของพระเจดีย์เลยเราดูไปดูประวัติได้นะครับเขาก็จะบอกไว้ว่าตรงไหนทำอะไรยังไงนะครับอันนี้คือจุดเจดีย์นะนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับอ่าทีนี้ มาดูอันนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเห็นไหมที่ผมไปมาเนี่ยนะครับผมจะไม่ใช่ว่าไปดูแค่นะครับของเนื้อหาที่นะครับออกจากพระเจดีย์นะครับอย่างเดียวแต่ผมจะไปดูของปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับเห็นไหมเขาเขียนไว้อะไรพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มเห็นไหมเนื้อหาจะเป็นอย่างนี้ซึ่งปี สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยครับแล้วก็จะมีปีอื่นๆด้วย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้วยคือขึ้นไปอะครับจะไล่ยุคเลยพอไล่ยุคเนี่ยนะครับเราจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยเนื้อหานะครับปี สองพันห้าร้อย นะครับที่เขาเปิดกุนะครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นยังไงไล่ยุคตามลำดับไปเราจะได้เห็นเนื้อพระว่าแต่ละยุคเป็นแบบไหนเห็นไหม ถ้าเราไปดูอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับและเข้าใจมากๆด้วยนะครับดีกว่าเราจะมาดูอย่างนี้นะครับบางคนยังไม่รู้เลยว่าเวลาผมทำคลิปเนี่ยนะครับผมมีนะครับหลักฐานและก็การที่ไปดูมาด้วยกับตาเองเนี่ยนะครับอย่างชัดเจนไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมจะมามโนและดูแค่ตามตำราอย่างเดียวนะครับเป็นแบบนั้นอ่ะดูต่อครับ อ่ะสมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอ่าทะลุซุ้มเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับตัวอย่างให้ดูนะครับด้านล่างก็จะเป็นของปี สองพันห้าร้อย นะครับที่เปิดกุนะครับประมาณนี้นะครับคือที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับคือเวลามีพระเก๊เนี่ยเราจะได้เข้าใจว่าพระเก๊ที่ทำแบบผิวๆมันๆเนี่ยนะครับมันแตกต่างกับพระแท้อย่างไรบ้างนะครับต่อให้เป็นพระแท้ไม่ถึงยุคหรือถึงยุคเนี่ยครับเราจะเข้าใจโดยอัตโนมัติเองเพราะอะไรเราได้ไปดูกับตาตัวเองนะครับได้สัมผัสเองได้มีความลึกซึ้งเองนะครับได้ดูความเข้าใจเองนะครับเราจะเข้าใจทุกอย่างในบริบทนะครับของเนื้อองค์พระนะครับอ่าให้ดูไว้นะครับแบบนี้นะฮะโอเคต่อนะครับ อ่าทีนี้ มาดูตรงนี้นะครับอ่ะมาดูที่เปิดกรุนะครับอันนี้ผมถ่ายไว้ เพื่อนๆเห็นไหมเนื้อองค์พระจริงๆนะอ่ะดูไว้นะเพื่อนๆนะเนื้อองค์พระจริงๆเนี่ยนะครับอ่าในกรุเนี่ยนะครับจะมีหลายชั้นนะครับกรุนะนะครับและนะครับความแน่นหนาจะไม่เหมือนกัน ความแน่นหนาของนะครับเนื้อองค์พระเนี่ยแล้วก็คราบกรุเนี่ยเวลาติดแน่นจะไม่เหมือนกันที่ผมไปดูมานะนะครับแต่สิ่งเดียวที่เราเข้าใจได้นะครับคือคราบกุจะเหมือนกันทั้งสามชิ้นนี้เลยนะครับไม่ว่าจะชิ้นนี้นะครับไม่ว่าจะบางแค่ไหนในการคราบกุจะเกาะนะอ่าชิ้นกลางนะครับคราบกุเกาะหนามากๆนะครับและชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะมีคราบกุที่นะครับไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่เพราะว่าเห็นชิ้นกลางไหม ชิ้นกลางเนี่ยที่ผมไปดูมาเนี่ยครับมีความลึกมากๆนะครับบอกได้เลยนะครับมีความลึกมากๆของพิมพ์พระ คือผมไม่ได้ติดต่างเองนะครับเพราะอะไรแบบนี้คือต้นฉบับที่อยู่กับวัดบางขุนพรหม นะครับอยู่ที่วัดบางขุนพรหมนะครับอยู่ที่วัดเลยนะครับแบบนี้นะครับและทีนี้เอกลักษณ์ที่ผมดูนะครับผมดูว่าโครงคร่าวของพิมพ์พระเนี่ยนะครับมีความลึกชัดมากๆมีความคมนะครับมีความเด่นนะครับเด่นมากๆทั้งซุ้มเห็นไหมข้างบนเนี่ยจะเป็นซุ้มนะครับขอบสองข้างเนี่ยจะเป็นซุ้มและด้านในเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์อกครุฑนะครับซึ่งพิมพ์อกครุฑเนี่ยที่ผมดูเนี่ยครับขนาดมีคราบกุติดแน่นๆเนี่ยครับยังมีความลึกมากๆเลยนะครับ นะครับมันต่างกับพระเก๊เยอะมากๆผมบอกงั้นต่างกับพระเก๊โคตรเยอะเลยนะครับสิ่งตรงนี้นะครับผมถึงบอกว่าเราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับ คราบกุแบบนี้นะครับจะมีความนุ่ม นะครับเวลาเราส่องเนี่ยจะมีความนุ่มมากๆนะครับเพราะว่าอะไรในบางขุนพรหมนะครับคราบกุหรือดินขี้เป็ดที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับเวลาเกาะกับเนื้อองค์พระเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้แห้งนะ จะนุ่มนะครับบอกเลยจะนุ่มนะครับจะดูแล้วแบบคราบกุแข็งมากๆดูภายนอกเหมือนนุ่มมากๆนะแต่เวลาแบบได้สัมผัสเนี่ยนะครับจะคราบโคตรแข็งเลยต้องบอกงั้นนะครับเพราะอะไร ในในพระเจดีย์เนี่ยมีการแบบว่าไม่มี ระบายอากาศเลยนะครับซึ่งอบมากๆนะครับบอกเลยผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับมาเนี่ยผ่านฝนมานะครับก็ทำให้คราบกุเนี่ยแข็งมากๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับสิ่งพวกนี้เราเข้าใจได้นะครับบอกได้เลยนะครับ อ่านะครับต่อไปครับผมจะให้ดูอะไรนะครับผมจะให้ดูตรงนี้นะครับเวลาเขามีนะครับเรื่องของนะครับคราบอ่าโทษที ของด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆจำไว้นะด้านข้างที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมไม่ได้ดูแค่หนังสืออย่างเดียวนะครับแต่ผมศึกษามาเลยว่านะครับถ้าด้านข้างแบบเนี้ยนะครับปริแยกแตกยาวอย่างเงี้ยนะครับนี่ปริแยกแตกยาวอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆควรระวังไว้นะครับผมบอกเลยควรระวังอะไรหนึ่งเป็นพระที่ไม่ถึงยุค อาจจะเป็นพระแท้ก็ได้หรือพระเก๊ก็ได้ ถ้าเรามีพระแท้นะครับอยู่ในมือนะครับไม่ว่าจะเป็นพระแท้ถึงยุคหรือไม่ถึงยุคพระสมเด็จโตก็แล้วแต่ขอบข้างจะแน่นนะครับมีแค่มวลสารที่หลุดล่อนออกมาเท่านั้นเองนะครับไม่ได้นะครับปีแยกแตกยาวอย่างนี้ตลอดเวลานะครับทั้งสองข้างบอกไว้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นบางองค์นะครับที่เป็นพระที่ ไม่ถึงยุคแต่แท้นะนะครับอาจจะมีบ้างนะครับที่ปีแยกแตกยาวนะครับต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นพระที่ถึงยุคแล้วนะครับค่อนข้างส่วนใหญ่นะจะไม่มีแบบนี้นะครับบอกได้เลยนะครับแบบนี้เขาถึงบอกว่าให้ดูขอบข้าง สำคัญนะครับขอบข้างเนี่ยแบบนี้สำคัญแบบนี้นะครับ ควรศึกษาไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆอ่าดูให้ดีๆนะครับขอบข้างอย่างนี้อันนี้คือทริคเลยนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าอยู่นะครับติดตามผมไว้เนี่ยครับบอกเลยว่าจะมีนะครับความรู้ดีๆนะครับและผมบอกเลยว่าความรู้ผมเนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเซียนเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นผมหามาด้วยตัวเองนะครับและศึกษามาด้วยตัวเองทั้งนั้นนะครับบอกได้เลยอ่านะครับเอาไว้ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าพระเก๊เนี่ยที่ขอบข้างเป็นอย่างเงี้ยเป็นยังไงนะครับทีนี้เรามาดูอย่างนี้ก่อนนะครับมาดูขอบข้างที่แท้ก่อนขอบข้างแท้จะเป็นอย่างนี้ อ่า ขอบข้างแท้จะเป็นอย่างนี้ครับ ขอบข้างที่มีมวลสารหลุดล่อนบ้างเห็นไหมนี่หลุดล่อนบ้างนะครับตรงนี้นะครับเป็นรูพุนปลายเข็มนะครับแต่ไม่มีปริแยกแตกยาวหรอกครับเห็นไหมเป็นพระแท้นะครับต่อให้ถึงยุคไม่ถึงยุคส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับซึ่งถ้าส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับเรากลับไปดูพระตัวเองก่อนซึ่งผมมีพระเก๊เยอะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอธิบายอยู่แล้วเพราะว่าผมกว่าจะได้มาอย่างเงี้ยผมเข้าใจนะครับและผมก็รู้ซึ้งดีว่าเพื่อนๆอาจจะเจอมาเป็นแบบเหมือนผมเหมือนผมเหมือนกันนะครับต้องบอกงั้นนะครับซึ่งถ้าติดตามผมไว้ผมก็จะมีข้อมูลมาเนี่ยอัปเดตมาให้เพื่อนทุกวันนะครับอาจจะลงคลิปกันทุกวันนะครับเพื่อให้ดูว่าพระแท้เป็นยังไงต่อให้พิมพ์ไม่เหมือนของเซียนแต่เรารู้ว่าอัตลักษณ์เนี่ยครับเป็นแบบเนี้ยขอบข้างแน่นนะครับพิมพ์คมลึกชัดอย่างที่ผมบอกว่าที่ผมไปบางพรมมาต้องมีพิมพ์คมลึกชัดเนื้อหาหนึกนุ่มอย่างนั้นเพื่อนๆได้เจอพระแท้ที่ถึงยุคหลวงพ่อแล้วบอกอย่างนั้นเลยนะครับโดยที่พิมพ์ทรงไม่ต้องเหมือนเซียนก็ได้ไม่ต้องเหมือนพิมพ์ห้านิยมที่เขาเล่นกันแต่เราได้พิมพ์ทรงเขาเรียกว่าที่เป็นล้อพระกุก็ได้นะครับอ่าให้ดูไว้นะพระแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับอ่านะครับ นี่แบบนี้ด้วยนะครับแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมแบบนี้คือรูพุนปลายเข็มมวลสารหลุดล่อนนะครับแต่ไม่ใช่ปริแยกแตกยาวนะครับเพราะว่าปริแยกแตกยาวที่ผมให้ดูแบบเมื่อกี้นะครับเป็นพระที่ไม่ถึงยุคอาจจะเป็นพระแท้ก็ได้หรือเป็นพระเก๊ก็ได้เพราะว่ายุคนี้นะครับ เยอะมากๆพระเก๊นะครับบอกเลยนะครับแล้วก็เป็นพระแท้ที่ไม่ถึงยุคเยอะมากๆเพราะยุคช่วงปีประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าขอบข้างไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับบอกได้เลยนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าพระเก๊เป็นอย่างไรนะครับบอกได้เลยนะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กดไอตรงไอติมนะครับกดดอกมงดอกไม้ว่ากันไปนะครับหัวจงหัวใจนะครับเอาเป็นแบบนั้น นี่พระเก๊เป็นอย่างนี้เพื่อนๆเห็นยัง พระเก๊จะเป็นอย่างนี้ ที่ผมบอกเพื่อนไปเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมว่าเขาปิแยกแตกยาวยาวลงมาเลยนะครับเห็นไหมยาวลงมาเลยนะครับโคตรยาวอ่ะพอยาวลงมาเนี่ยนะครับ เรารู้ได้ยังไงว่าองค์นี้ไม่ใช่เป็นพระแท้นะครับอย่างแรกคือนะครับดูนะครับแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับด้านข้างเนี่ยมันเป็นสิ่งบอกสำคัญเลยนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยผิวมัน ถ้าเคยติดตามคลิปผมไว้นะคือผมบอกหลายๆคลิปว่าถ้าผิวมันผิวลื่น ตอนที่ไม่ได้ส่องผิวมันหยิบมาขึ้นมาส่องขยายก็ผิวมันอย่างนั้นวางนะครับแล้วก็เรื่องของซุ้มผมบอกไปหลายคลิปละซุ้มเนี่ยนะครับด้านในเนี่ยครับเขาจะไม่มนนะครับเขาต้องมีความคมนะครับบอกได้เลยนะครับซึ่งองค์ประกอบแบบนี้แสดงว่าครบขององค์ประกอบของพระเก๊บอกงั้นเลยพระเก๊ก็คือขอบข้างปริแยกแตกยาวนะครับผิวมันนะครับแล้วก็ซุ้มเนี่ยนะครับจะม้วนนะครับจะไม่มีความคมแต่ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยคนละเรื่องเลยพระแท้เนี่ยตรงนี้ที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับมามาดูพระแท้กันอ่า พระแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวผมให้ดูก่อนพระแท้ขอบข้างเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆดูนะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าพระแท้นะครับขอบข้างเป็นยังไงนะครับเอาให้ดูกันเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กันมาเลยเพื่อนๆกดติดตามได้นะครับใครดูไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้โอเคนะขอบข้างเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นหลวงปู่นาคนะครับผมให้ดูขอบข้างอย่างเดียวนะครับขอบข้างจะได้รู้ว่าเวลา พระแท้เนี่ยเวลาแน่นๆนะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่นี่ขอบข้างแน่นๆจะเป็นอย่างนี้ อ่านี่หนึ่งแล้วนะหนึ่งองค์นะครับผมจะให้ดูไล่ยุคไปทีละยุคเลยนะครับเพื่อนๆให้ไล่ยุคไปทีละยุคเพื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าขอบข้างเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยนะครับอ่าโอเค หลวงปู่นาคประมาณเท่าไหร่ครับปีพศเท่าไหร่นะครับสองพันสี่ร้อยแปดสิบไหมบวกลบอ่าโอเค องค์นี้นะครับไม่ใช่เป็นบางขุนพรหมนะเพื่อนๆนะดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ยุคใหม่ผมให้ดูขอบข้างเฉยๆนะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่หินนะครับเพื่อนๆดูไว้ขอบข้างก็จะแน่นเหมือนกันขนาดเป็นพระอ่ายุคปลายๆนะหมายถึงว่าปลาย สองพันห้าร้อย เนี่ยขอบข้างยังแน่นเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่ขอบข้างยังแน่นเลยเห็นไหมเวลาขอบข้างแน่นเนี่ยผมบอกแล้วผมไม่ได้ดูแค่ตำราอย่างเดียวนะครับผมมีพระเยอะนะครับและต้องศึกษามาด้วยนะครับไม่เคยพึ่งเซียนนะครับบอกเลยศึกษามาเองไปวัดบางขุนพรหมเองนะครับแล้วก็ศึกษาพระเก๊ก็มีเยอะเป็นเป็นกล่องอะนะครับแล้วก็พระแท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม หลวงปู่ลำพูนะครับเห็นไหมนะครับขอบข้างเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับขอบข้างก็จะแน่นเหมือนกันสองข้างเลยเดี๋ยวเพื่อนๆบอกเอ้ยข้างเดียวเหรออีกข้างนึงก็ได้ นี่เห็นไหมนะครับขอบข้างแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใครดูแล้วมีความรู้เนี่ยโคตรแบบกดติดตามไว้เลยกดแชร์เลยนะครับมาดูพระครูมูลนะครับพระครูมูลแบบนี้ อ่าพระครูมูลแบบนี้นะครับดูขอบข้างนะนะครับอ่ะเห็นไหมเกือบทุกองค์เลย ขอบข้างผมจะแน่นไหม นะครับนี่ไปดูไว้นะครับ นี่นะครับขอบข้างแน่นเห็นไหม อ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงต้องส่องอันเล็ก นี่ขอบข้างแน่นไหม นี่นะครับซึ่งฝั่งนี้ก็แน่นเหมือนกันเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยท้ายๆคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูวัดระฆังนะครับวัดระฆังที่ผมมีแค่ครึ่งองค์นะครับแต่สามารถบ่งบอกเรื่องราวทั้งหมดนะครับให้เพื่อนได้ฟังนะครับกันได้เลยนะครับใครติดตามไว้นะนี่เห็นไหมนี่พระ พระครูมูลเห็นไหมนะครับเป็นปียุคประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ทั้งนั้นแต่ขอบข้างก็ยังแน่นนะครับเห็นไหมนะครับนี่มาดูพระครูสุพจน์นี่พระครูสุพจน์เห็นไหมเป็นพระถอดพิมพ์นะครับแต่ไม่ใช่เป็นพระ ที่ว่าอ่าถอดจากต้นฉบับแต่เป็นพระที่ถอดพิมพ์มาเห็นไหมครับเนื้อแน่นนะครับนุ่มแต่ขอบข้างดูสิครับ เห็นไหม แน่นไหม แน่นไหม แน่นครับที่ผมบอกเพื่อนๆไว้ว่าอ่าเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่ขอบข้างนี้คือขอบข้างเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นี่แหละที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับเห็นไหมนะครับ อ่าโอเคต่อนะต่อนะโอเคทีนี้ผมจะให้ดูวัดระฆังองค์นี้นะครับนี่วัดระฆังองค์นี้ นะครับวัดระฆังองค์นี้ผมมีแค่ครึ่งองค์นะครับบอกเลยนะครับดูองค์นี้ไว้นะ เนื้อหานะครับอันนี้คือเป็นวัดระฆังนะครับซึ่งนะครับมีพิมพ์โครงสร้างคล้ายๆกับนะครับในหนังสือตรียัมปวายด้วยนะครับบอกได้เลยนะครับผมมีอยู่ครึ่งองค์นะตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมได้มาประมาณเนี้ยนะครับแค่ครึ่งองค์เท่านั้นเองนะครับผมยังหาไม่ได้อีกเลยนะครับแบบนี้นะจริงๆมีองค์เต็มๆยุคปลายๆมีอยู่สององค์ถ้าเคยใครเคยได้ดูคลิปผมนะนะครับมีอยู่สององค์นะครับให้ดูเนื้อหาก่อนนะเพื่อนๆให้ดูเนื้อหาก่อนนะครับเนื้อหาจริงๆแล้วนะครับของพระสมเด็จโตนะครับที่ยุคประมาณนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาที่หนึกนุ่มนะครับบอกเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาได้สัมผัสเนี่ยมีความแกร่งมากๆนะแต่ถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยจะมีเหมือนความหนึกนุ่มนะครับซึ่งถ้าเราดูอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นประมาณพิมพ์ทรงที่มีความคมชัดเห็นไหมนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าแว่นไม่ค่อยดี อ่าเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นตรง ตรงซอกแขนไหมครับตรงระหว่างองค์พระเห็นไหมครับ มีความลึกชัดมากเห็นไหมฮะที่ผมบอกเพื่อนไปว่าถ้าเราไปดูโครงคร่าวหรือไปดูของวัดบางพรมมาเราจะเข้าใจว่าโครงคร่าวพิมพ์ทำไมต้องมีความลึกชัดมีความนุ่มแน่นเนียนต้องเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งพอมาดูของวัดบางวัดระฆังเนี่ยนะครับมวลสารนะครับและก็นะครับเนื้อหานะครับจะไปประมาณนี้นะครับจะค่อนข้างที่จะมีคราบอ่าเขาเรียกว่าคราบลักนะครับติดกับเนื้อองค์พระด้วยนะครับแล้วก็ซอกแขนเนี่ยจะลึกมากๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับแต่เส้นสายเพื่อนๆดูสิ เส้นสายเนี่ยไม่มีการบิดพลิ้วเลยหมายถึงว่าถ้าเป็นบล็อกแท้ๆนะครับเส้นสายวงแขนนะครับของพระองค์นี้นะครับจะมีความคมเห็นไหมจะมีความพลิ้วมากๆเห็นไหมฮะอ่าอย่างนี้นะครับทีนี้ผมให้ดูขอบข้างก่อนเมื่อกี้เราเรียนรู้กันขอบข้างใช่ไหม ทีนี้ขอบข้างนะครับองค์นี้นะครับมาดูกันนะครับใครอยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้นะเพื่อนๆนะนะครับฟังความรู้นะครับไม่มากก็น้อย เห็นขอบข้างไหม เมื่อกี้ขอบข้างที่ผมให้ดูตามหนังสือนะนะครับแล้วก็ผมไปเรียนรู้จากวัดบางพรมมาขอบข้างเขาก็จะประมาณนี้แน่นและมีมวลสารหลุดล่อนบ้างเห็นไหมมีปริแยกแตกยาวไหมครับ ไม่มีเนาะนะครับแต่มีมวลสารและรูพุนปลายเข็มที่หลุดล่อนออกไป เห็นไหมฮะ เห็นไหมผมบอกว่าผมศึกษาเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งเซียนเลยนะครับบอกเลยเพราะอะไรคือเรารู้ด้วยตัวเองนะครับบอกเลยแต่ถ้ามีพิมพ์ที่เหมือนเขาก็ไปปล่อยเขาได้แต่ถ้าพิมพ์ไม่เหมือนเขาแต่เรารู้เอกลักษณ์ชัดเจนอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าเรามีพระถึงยุคที่นะครับที่ถึงยุคหลวงพ่อโตเนี่ยครับค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าของเซียนด้วยซ้ำนะครับเอาไว้นะครับบูชาพุทธคุณนะครับบอกได้เลยนะครับเป็นแบบนี้เห็นไหมทีนี้มาดูขอบข้างอีกขอบข้างหนึ่งนะครับ อ่า ขอบข้างฝั่งนี้นะครับว่าเหมือนกันไหม นี่เห็นไหม ขอบข้างตรงนี้นะครับก็จะมีแค่มวลสารนะครับที่หลุดรอดออกไปแต่ไม่เคยมีปริแยกแตกยาวอ่าเพื่อนๆดูตรงนี้ให้ดีนะนี่เพื่อนๆดูตรงนี้ให้ดีนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้นะครับตรงนี้ให้ดีตรงนี้เห็นมีอ่าหลุมนิดๆแล้วก็มีเม็ดแดงนิดๆนะครับผมให้ดูอะไรเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะครับดูดีๆเพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไร เป็นมวลสารหรือนะครับของพระซุ้มกอเห็นไหมนะครับหรือของพระกำแพงก็ได้ที่หลวงพ่ออ่านะครับนำมานะครับ มาไว้นะครับในที่เนื้อพระนะครับ และทีนี้นะครับ ส่วนมากพระเก๊นะครับจะมีชิ้นใหญ่และก็มีเยอะมากๆบอกได้เลยแต่ทำไมนะครับ พระยุคต้นๆแบบนี้ทำไมมีน้อยแทนที่จะมีมวลสารเยอะๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมมีมวลสารน้อย แต่ต้องมีทุกองค์มีแบบนี้เล็กๆน้อยๆประปรายเนี่ยอย่างเงี้ยเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยตลอดเลยมีอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ไม่มีเยอะ เพื่อนๆอยากรู้ไหม นะครับเพื่อนๆอยากรู้ว่ากดแชร์ไปนิดนึงก็ได้นะครับผมจะบอกอะไรให้นะครับคืออย่างนี้ในสมัยก่อนนะที่ผมคุยกับอาจารย์มาอันนี้ไม่เชื่อนะครับไม่เป็นไรแต่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับในสมัยก่อนเวลา หลวงพ่อไปที่กำแพงเพชรนะครับอ่า หลวงพ่อนะครับได้นะครับไปทางเรือนะครับต้องเข้าใจก่อนนะไปทางเรือซึ่งนะครับไปนะครับเห็นอ่ากรุของกำแพงคือพระกำแพงเนี่ยนะครับอ่ามีชิ้นส่วนส่วนใหญ่นะครับเยอะมากๆนะครับอ่าและหลวงพ่อได้นำกลับมาซึ่งถามว่าหลวงพ่อไปทางเรือนะครับและเป็นเรือแจวนะครับเรือพายอ่ะนะครับหลวงพ่อจะเอามาได้เยอะไหม ไม่ได้เยอะครับเพื่อน เอามาแค่เต็มลำเรือเต็มลำเรือเท่าไหร่แค่นั้นนะครับกลับมานะครับพอกลับมานะครับไม่ว่าจะอยู่วัดระฆังบางพรมหรือกรุวัดอินทร์ก็ช่างนะนะครับผมบอกได้เลยว่ามวลสารและผงพุทธคุณมีแค่น้อยนิดมีแค่นั้นแหละ แต่ต้องสร้างพระฟังดีๆนะต้องสร้างพระนะครับประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์หรือมากกว่านั้นฟังดีๆนะหรือมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์ที่เราไม่เคยรู้ เพราะอะไรมีมากกว่าห้าพิมพ์ที่เซียนเขาเล่นกันเพราะว่าที่ผมดูในตำรามีมากกว่าประมาณเจ็ดสิบสามพิมพ์ซึ่งเจ็ดสิบสามพิมพ์เนี่ยนะครับก็จะมีพิมพ์ล้อพระกุอยู่ในนั้นด้วยนะครับและมีพิมพ์อื่นๆที่เราไม่เคยเจอ เห็นไหมถ้าข้อมูลอันไหนที่ผมบอกแล้วว่าผมศึกษาแล้วลงลึกแล้วไม่มีข้อมูลมากพอผมก็จะบอกไว้ว่ามีพิมพ์อื่นๆที่เราไม่เคยเห็นกันต้องเป็นอย่างนั้นซึ่ง พิมพ์อื่นที่เราไม่เคยเห็นกันเนี่ยแต่เราสามารถมองได้โดยที่เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของเนื้อหาเอกลักษณ์ของเนื้อหาพระสมเด็จโตแบบนี้ พิมพ์ทรงโครงคร่าวต้องคล้ายๆแบบนี้นะครับไม่ต้องเหมือนแต่เนื้อหาต้องหนึกนุ่มขอบข้างต้องแน่นแล้วก็มีมวลสารเล็กน้อยตามนี้แล้วก็มีความหน่วงมือของเนื้อองค์พระเพราะมีความแน่นทำมาจากปูนเปลือกหอยนะครับแบบนี้นะครับอันนี้แหละนะครับผมถึงบอกว่าพระไม่ได้หากันง่ายๆและไม่ได้หายากๆเพียงแต่ว่าคนที่มีความรู้เท่านั้นที่จะเจอพระที่ถึงยุคพระสมเด็จโตเท่านั้น อ่านะครับซึ่งเป็นแบบนี้ทำให้เราต้องรู้จักว่าเราต้องเรียนรู้นะครับจากของจริงนะครับที่วัดก่อนและศึกษาตำราและมาประมวลผลว่ายุคไหนที่พระเก๊ทำเยอะมากที่สุดนะครับเป็นยุคประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับบอกได้เลยนะครับและผิวจะเป็นอย่างนั้นซึ่งผิวมันๆเนี่ยเพื่อนๆไปจับกลุ่มได้เลยนะครับจะเยอะมากๆต้องบอกอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นพระผิวอย่างเงี้ยนะครับบอกเลยเลยว่าน้อยและทีนี้จะมีเพื่อนๆคำถามว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าเนื้อหนึกนุ่มอย่างเงี้ยนะครับจะถึงพระสมเด็จโตนะครับผมบอกเลยว่าหนึ่งเราดูที่น้ำหนัก ถ้าน้ำหนักแก่ปูนหอยจะมีความหน่วงมือสองดูที่ขอบข้าง ขอบข้างจะต้องไปเต็มอ่าเป็นไปตามตำราคือจะต้องมีมวลสารนะครับและจะต้องอ่าไม่ปีแยกแตกยาวนะครับจะต้องเป็นแบบนี้นะครับจะมีหลุดร่อนบ้างนะครับเป็นหลุมนะครับนิดนึงและจะต้องมีมวลสารประปรายนะครับเห็นไหมมีมวลสารเล็กๆน้อยๆนะครับแบบนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสี่ดูที่โครงพิมพ์ โครงพิมพ์จะต้องมีความพลิ้วมีความลึกนะครับทีนี้ความลึกเนี่ย ผมบอกในทริคของอ่าคลิปหลายๆคลิปละให้ดูตรงซุ้มนะครับดูตรงซุ้มกับซอกแขนนะครับเพราะว่าอ่าถ้าเป็นพระถอดพิมพ์เนี่ยจะถอดพิมพ์ได้ตื้นแต่ถ้าเป็นพระที่ถอดจากต้นฉบับอ่ะซุ้มด้านในนะครับตรงนี้กับซอกแขนเนี่ยจะมีความลึกมีความคมนะครับอ่ามาดูกันนะครับแบบนี้ เห็นไหมซอกแขนเป็นไงครับ ซอกแขนด้านในมีความลึกไหม ลึกมากๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมขอบแขนก็มีความคมความพลิ้วนะครับและเห็นซุ้มไหมซุ้มอยู่มีอยู่แค่นี้นะครับดูด้านในตรงนี้นะนะครับดูด้านในตรงนี้นะครับดูด้านในตรงนี้นะครับขอบซุ้มเนี่ยจะขอบคมด้านในเนี่ยนะครับจะขอบคมนะครับ ขอบคมแบบนี้คือนะครับเห็นไหมนะครับเขาจะไม่ม้วนด้านในนะครับ อ่าเป็นอย่างนี้นะครับนี่แหละคือทริคแล้วก็ต้องเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ารายละเอียดของพระสมเด็จโตเนี่ยจะเป็นอะไรที่รายละเอียดที่เยอะแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ด้วยนะครับแบบนั้นนะครับทีนี้เพื่อนๆบอกว่าถ้าเนื้ออย่างเงี้ยนะครับเราจะเทียบกับพิมพ์ไหนได้และโครงสร้างไหนได้ผมบอกแล้วว่านะครับในสมัยก่อนตามตำราคือจะมีพิมพ์ล้อพระกุใช่ไหมพิมพ์ล้อพระกุนะครับ พระองค์ไหนที่มีเนื้อใกล้เคียงกันนะครับก็จะเป็นพิมพ์ขุนแผนนะครับของกรุวัดอินนะครับต้องเป็นเนื้อแบบนี้นะครับอ่าเนื้อแบบนี้มีความใกล้เคียงมากที่สุดนะครับเห็นยังนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับ นี่เนื้อใกล้เคียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับเนื้อหาเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันมากที่สุด เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกรุวัดอินทร์กับบางขุนพรหมเนี่ยเป็นวัดเดียวกัน นะครับ ต้องบอกงั้นนะ เป็นวัดเดียวกัน ซึ่งวัดเดียวกันเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าพอวัดเดียวกันเนี่ยนะครับเพิ่งมีถนนตัดผ่านมานะครับ ไม่แปลกที่หลวงพ่อนะครับจะนะครับมีกิจนิมนต์นะครับของบางขุนพรหมด้วย กรุวัดอินทร์ด้วย และก็วัดระฆังด้วย ซึ่งสามวัดเนี่ยนะครับอาอยู่ใกล้เคียงกัน ไม่แปลกที่หลวงพ่อนะครับอาจจะนะครับเดินทางมาจำวัดหรือมีกิจนิมนต์ทั้งสามวัดได้ เนื้อหาในการสร้างนะครับหลวงพ่ออาจจะต้องนะครับหมายถึงว่าสร้างในวาระเดียวกันนะครับ และก็สามวัดเนี่ยนะครับถึงจะมีมวลสารและผิวเนื้อองค์พระใกล้เคียงกันนะครับ ไม่แปลกที่เราจะต้องเจอเป็นพระสองคลองที่ฝากกุที่วัดบางขุนพรหมเห็นไหมความรู้ ที่เราชัดเจนเนี่ยนะครับเราไม่ต้องสนใจใครว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ เพราะว่าความรู้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับและก็รู้มาเนี่ยมันมีความสอดคล้องนะครับ ตั้งแต่เนื้อองค์พระ ตั้งแต่ไปดูที่วัด ตั้งแต่ดูตำรานะครับ สืบเสาะมาว่าพระเก๊เนี่ยอยู่ในปีไหนด้วยนะครับ และเรารู้ด้วยว่าเนื้อพระแบบไหนที่ถึงยุค เนื้อแบบไหนที่ไม่ถึงยุคแต่เป็นพระแท้อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้แหละนะครับ ให้เพื่อนได้ดูไว้นะครับ และติดตามไว้นะครับ อ่า และผมก็จะมาประมาณเนี้ยสามทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ยประมาณเนี้ยให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาหาเพื่อนๆได้อ่าเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ใครไม่รู้นะครับมาติดตามไว้ที่คลิปผมนะครับ แล้วก็กลับไปดูคลิปเยอะๆนะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ